หลวงพ่อเงิน พุทธโชติวัดบางคลานนะฮะท่านดูเลยครับ ท่านดูนะฮะทั้งก้อนนะฮะท่านดูเหมือนดูสมเด็จนะฮะเหมือนดูสมเด็จลุงพุธนะฮะเหมือนดูสมเด็จทุกองค์นะท่านดูทั้งก้อนเนี่ยฮะ เขา หด รัดนะฮะ หดรัดทั้งก้อนราวร้อยห้าสิบปีนะหลวงพ่อเงินบางคลานนะฮะ ท่านดูเลยครับดูผงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูผงกันนะผงโลหะนะครับ เหมือนดูผงสมเด็จเนี่ยเราก็ศึกษาผงสมเด็จผงวุ้นเรามาดูผงโลหะแล้วท่านดูนะฮะท่านดูจุดดำจุดตรงสังกติเดี๋ยวท่านท่านดูนะฮะ ท่านดูจุดตรงสังกติเดี๋ยวท่าน นะท่านดูจุดตรงสังกตินะเนี่ยเนี่ยเป็นเป็นรู รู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 เนี่ยท่านดูนะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นรูนะฮะรูรูรูรอยสะกิด สะกิดผิวโลหะเนี่ยแล้วเนี่ยรอยเหล็กจานสะกิดลูกตานะครับเนี่ยรอยเหล็กจานขีดลงมาครับ นะจานลงมาเนี่ยลายมือหลวงหลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ยเนี่ยท่านดูรอยเหล็กจานก็ตัดลงมานะฮะ นะตัดลงมาทั้งองค์เลยนะเหล็กจานเนี่ยตัดลงมานะท่านท่านท่านดูนะเดี๋ยวเราขยาย เข้าไปดูใกล้ๆนะฮะแล้วสวยมากท่านดูท่านดูเนี่ยเนี่ยติดมากับเนื้อนะฮะ เนี่ยเข้าใจว่าตอนเทเนี่ยต้องต้องมีอะไรสักอย่างนึงเนี่ยหรือว่า อะไรเนี่ยท่านดูนะฮะเนี่ยท่านดูสีนี่นะสีแบบน้ำตาลเข้มนะฮะ ท่านดูเนี่ยท่านดูรูนะฮะเดี๋ยวเราขยายเข้าไปดูดูรูกันนะท่าน นะท่านดูนะตรงเนี้ยจะเป็นแบบเดียวกับสังกติรูท่านดูรูเนี่ย รูแล้วจะมีเม็ดข้างใน นะฮะเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะฮะ เนี่ยเห็นคลิปที่แล้วออกเลยอีกลองอีกคลิปท่านท่านดูเดี๋ยวเขาจะไปรูเนี่ยทั้งองค์เลยท่านดูนะฮะ รูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอารูที่ที่ไม่ลึกนะ นะท่านอย่างเงี้ยรูลึกนะฮะท่านดูนะฮะ ดูแก้มเนี่ยท่านดูแก้มมีเสี้ยนไม้ลงมาเลยฮะท่านท่านดูแก้มนะฮะ ดูเสี้ยนไม้ลงมาจากตาจมูกท่านดูนะครับท่านดูเสี้ยนนะฮะหรือว่าครบสูตร ครบสูตรก็คือมีเสี้ยนไม้ท่านดูเลยมีเสี้ยนไม้ทั้งองค์ฮะ แม้กระทั่งกิ่งจีนครับท่านฮะนี่จะมีเสี้ยนไม้นะยังยังเข้าใจว่าขึ้นรูปด้วยไม้แล้วก็มา แล้วประดิษฐ์ประดอยหลายสิ่งหลายอย่างของ ของช่างท่านดูเลยครับ ท่านดูนะท่านท่านดูนะฮะท่านดูนะเนี่ยเส้นตัดมาเลยนะ เนี่ยเส้นเหล็กจานเนี่ยตัดมานี่นะฮะเหล็กเส้นจานยานบทพุทธคุณนะตัดมานี่ ตัดมานี่ นี่รอยเหล็กจานเนี่ยเนี่ยเหล็กก็เท่ากับปลายไม้จิ้มฟันนี่แหละครับ นะท่านกดลงไปนะฮะ นะท่านกดลงไปท่านดูเนี่ยเนี่ยท่านดูในรูเนี่ยท่านดูนะฮะ นะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มวลสารหลุดนะเพราะมวลสารหลุดเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเรากล้องเข้าไปส่องนะฮะ เข้าไปรูแล้วก็มีมีมีเม็ดกลมๆขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวท่านดูนะท่านเราตรงนี้ก่อนนะท่านดูนะบล็อกไม้นะฮะ บล็อกไม้นะฮะเสี้ยนไม้ นะครับ นะเสี้ยนไม้ท่านท่านดูเนี่ยบล็อกไม้ลงมาป๊อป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 เป็นเสี้ยนไม้นะ เส้นยันนะเส้นยันนะยันนะยันเยอะเลยนะยันเยอะเดี๋ยวเราเข้าไปหานะยัน ผง สมเด็จก็ผงวุ้น อันนี้ก็ต้องมีผสมผงนะฮะคือทำผงห้าประการนะนะฮะเนี่ยท่านดูเนี่ยท่านดูเนี่ยรอยเส้นเนี่ยคมกริบเลยนะดูเนี่ย เนี่ยพิมพ์ขี้ตาเห็นไหม เขาเวลาก็พอกนะก็พอกไปข้างหนึ่งนะฮะ นะพอกข้างหนึ่งอ่ะ นะปั้นปั้นหุ่นนะฮะ หุ่นแล้วพอกนะเอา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 อะไรขี้วัวพอกนะฮะ พอกหุ่นนะฮะ ครับแล้วก็ตากขี้ความเข้าใจผมนะตากขี้วัวแห้งนะแล้วก็เอา ข้างในออกนะ หุ่นออกแล้วก็เอาขี้ผึ้งใส่แล้วเทก็ก็ทำของเขาอะนะเราเราไม่ลึกถึงขนาดนั้นนะเราลึกว่าเก่าไหมเนี่ยท่านดูนะฮะ เนี่ยเนี่ยอายุถึงไหมแท้แท้ยังไง นะฮะเก๊เก๊ยังไงเพราะเราดูแท้ได้เราดูเก๊ได้ท่านดูเนี่ยเขาสะบัดทั้งองค์เลยท่านเห็นไหมท่านดูนะ ทั้งทรวดทรงองค์เอวนะเหมือนเอาพระบูชาเนี่ยนะ มาหดย่อนะท่านดูนะฮะ แล้วจะยิ้มแล้วจะเหมือนมีฟันทุกองค์เลยทั้งเหรียญ ปู่เอี่ยมวัดหนังก็มีฟันซีกหนึ่งนะพอล่วงหลังลางปืนก็จะมีฟันซีกหนึ่งนะฮะ ฟันเก๊ฟันแท้มีหมดครับฟันมนุษย์ก็เหมือนกันครับฟันเทียมฟันจริงเขี้ยวเสือเหมือนกันท่าน <coughs> เขี้ยวเสือนะฮะโทษต้องหนึกนุ่มนะฮะ เรามานี่ดีกว่ากลัวแบตแบตไอข้อมูลเต็มนะท่านมาดูนะท่านท่านดูนะ รูเนี่ย ไม่น่าใช่มวลสารหลุดนะท่านดู ในรูเนี่ยจะมีเม็ดเม็ดด้วยนะท่านดูนะเนี่ยเนี่ยท่านดูนะในรูนะ หรือยังไงเราศึกษากันท่านดูเนี่ยท่านดูผงละอองทองเนี่ย เนี่ยผสมยังไงไม่ทราบท่านดูนะ เดี๋ยวท่านดูนะขี้เบ้าหรืออะไรทักอย่างเราศึกษาด้วยกันครับ เกิดไม่ทันนะเราศึกษาท่านดูนะ ท่านดูเส้นเนี่ยวิ่งผ่านลูกตาท่านมองลูกตาสองข้างนะท่านนะ ท่านเห็นลูกตาสองข้างไหมเส้นวิ่งลงมาเลยท่าน เหล็กจานฮะ แล้วจะมีเส้นขวางตัดตัดกันเนี่ยท่านท่านดูเลยครับ นะเหมือนมีฟันนะท่านดูนะแล้วท่านดูเม็ดผงเนี่ยนะ เรามาดูผงโลหะ ผงสมเด็จเราดูละ นะผงฐานแซมเลยนะท่านดูกันเยอะนะฮะ ท่านชอบมันเยอะท่านดูนะฮะเหมือนตะแกรงนะฮะ นะเส้นก็ลงมาลงมาลงมาผสมกับเม็ดผงนะเหมือนตะแกรงนะฮะ ตะแกรงไม่เต็มใบท่านดูนะท่านดูเม็ดผงเนี่ย นะครับท่านดูผงนะฮะ ท่านดูนะฮะเหมือนสมเด็จนะท่านเหมือนสมเด็จทุกองค์นะท่านดูนะฮะเขาจะมีเส้นเต็มเลยท่านเห็นไหมท่านดูเส้นเนี่ย นะซุ้มกอก็มีมีเส้นผ่านตาผ่าน บางๆผ่านกากบาทนะฮะบางๆผ่าน ผ่านนะผ่านผ่านผ่าน สะกิดผิวท่านดูนะวิ่งลงตรงคางเลยท่านดูนะฮะ นะเม็ดผงท่านดูนะเป็นเม็ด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 ลงมาเลยนะผงผุด ท่านดูนะฮะรูเนี่ยเห็นไหมท่านดูรูนะฮะ ในรูเล็กๆเนี่ยนะไม่ฟันลงไปเนี่ย เนี่ยเขาจะมีเม็ดขึ้นมาในรูนะท่านดูเนี่ยเม็ดเม็ดเม็ด เม็ดผงโลหะท่านดูนะแล้วท่านดูกระแสกระแสกระแสผสมเดี๋ยวท่านดูนะ ท่านดูสีนะฮะ ท่านดูนะฮะท่านดูนะฮะท่านตรงนี้สวยมากนะท่านดูสีนี่นะฮะ สีน้ำตาลเลยท่านดูนะฮะ สวยครับท่านท่านดูฐานก็ท่านสะบัดนะฮะ นะท่านสะบัดนะฮะ ฐานท่านสะบัดนะฐานท่านไม่ตรงๆนะ แล้วเขาหดรัดนะท่านดูจีวรแต่ละเส้นเนี่ยท่านดูนะจีวรแต่ละเส้นเนี่ยท่านดูนะ ท่านดูทั้งองค์นะเขาเขาหด หดเขารัด รัดส่วนที่สูงที่สุดเนี่ยนะสมเด็จเขาเรียกมูลสูงเนี่ยนะ เขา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 ก็หดเหมือนกันแต่มูลต่ำก็หด เขาเกิดสันขึ้นมาท่านดูนะฮะเป็นสันทั้งองค์เลยท่านดูนะดูดูฐานนะฮะ ฐานเป็นสันหมดเลยท่านดูนะ เนี่ยท่านดูคมกริบเลยท่านท่านดูฐานเนี่ย แล้วเนี่ยมียันเนี่ยนะท่านท่านลงจานยันน่ะท่านท่านนะ มียันเนี่ยรอยสะกิดผิวเนี่ยอะไรลงเนี่ยท่านดูนะ ท่านดูนะครับ นะท่านดูนะฮะหลากสีนะท่านดูสีนะฮะ ท่านดูสีนะแต่สีเดียวกันมันเคมีครับเคมีแล้วท่านดูเนี่ยมีมีมีสิ่งที่ แฝงอยู่ในในองค์พระเห็นไหม ผิวนะฮะมี มีฟองอะไรเป็นโลหะท่านดูนะฮะ เนี่ยเป็นเม็ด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 แล้วท่านดูนะ เสี้ยนไม้ท่านดูนะเสี้ยนไม้วิ่งฮะ เนี่ยโลหะนะท่านดูเนี่ยมีเสี้ยนไม้วิ่งท่านดูนะครับ ท่านดูความคมนะท่านดูคมกริบเลยท่านดูนะฮะ เนี่ยรูรูเนี่ยสังกติเนี่ย ท่านลงจานทุกองค์ครับบทพุทธคุณนะห้าสิบหกยันนะ ตารางสี่เหลี่ยมตาราง นะตารางสี่เหลี่ยมเนี่ยห้าสิบหกยันเดี๋ยวผมหยิบให้ดูกันนะนะ นะท่าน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 ลองนึกดูนะท่านท่านดูเดี๋ยวดูลูกก็รู้ดูลูกตานะฮะท่านดูนะ นะท่านดูลูกตาเลยครับ นะ คลิปที่แล้วก็ไม่ถึงนาทีอธิบายพยายามให้ท่านเข้าใจท่านดูเส้นยันนะครับท่านดูนะฮะ ผ่านแก้ม ผ่านตา <coughs> คอแห้ง จมูกโด่งใหญ่นะท่านดูนะ ท่านดูนะหดนะหดทั้งองค์ท่านดูนะ นะยันบทพระคุณอยู่เนี่ยท่านเดี๋ยวเนี่ยคว้าถึงก็จะคว้าท่านดูนะฮะท่านดูนะฮะ ยันบทพระคุณเนี่ยอยู่บนองค์พระทุกองค์ท่านดูนะฮะ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยห้าสิบหกยัน นะครับ หลวงพ่อเงินบางคลานนี่เราไม่มุสานะหลวงพ่อเงินท่านท่านสร้างเสร็จนะท่านสรรเสริญพระพุทธองค์ หรือท่านเป็นท่านเนี่ยท่านสร้างพระเนี่ยท่านต้องเขียนห้าสิบหกยันนี่นะ ลงบนองค์พระท่านท่านมีวิธีของท่านละ ทุกคนขนาดสมเด็จเล็กๆนะจิ๋วเลยนะมียันหมดท่าน เพราะต้องสรรเสริญพระพระพุทธองค์นะพระพุทธเจ้าท่านดูท่านดูรูนะที่เราขยายมันเนี้ย นี่ยันบทพุทธคุณนะเขาเขาเขาไม่แข็งนะฮะเขาแข็งเนี่ยอย่างเงี้ยเขาแข็งท่าน นะเขาเป็นเคมีก็แข็งนะฮะนี่เขาเขาสะบัดท่านดูเขาสะบัด ท่านดูสะบัดนะฮะเขาสะบัดนะฮะ เขาสะบัดพลิ้วแล้วเขาสะบัดแบบหดนะท่านเหมือนสมเด็จนะเนี่ยเดี๋ยวท่านดูเถอะเขาสะบัด อย่างเงี้ยสะบัดแล้วแข็งอันนี้เขาสะบัดแล้วหดท่าน นะเขาสะบัดแล้วหด ท่านดูเดี๋ยวท่านท่านดูเก่าให้ออกนะท่านดูโลหะเก่าท่านดูนะ ท่านดูเขารัดนะท่านดูเดี๋ยวท่านดูเดี๋ยวเสี้ยนไม้นะฮะท่านครับ เสี้ยนไม้ท่านดูนะฮะที่บอกครบสูตรเนี่ยครบสูตรมีอะไรมั่งเสี้ยนไม้นะ เสี้ยนไม้ทิวไม้นะฮะ ครับ เสี้ยนไม้ทิวไม้เส้นยันนะท่านดูเส้นยันผ่านตาสองข้าง ผ่านทั้งองค์นะเส้นยันนะ เดี๋ยวท่านดูเดี๋ยวเส้นยันเนี่ยผ่านทั้งองค์เลยท่านดูเนี่ย ท่านดูเนี่ยท่านท่านดูนิ่งๆเนี่ยท่านมองสักพักนะเหมือนมองหน้า หลวงพ่อเงินบางคลานท่านเห็นเส้นนะท่านดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวท่านดูเนี่ยเนี่ยเส้นเนี่ยเห็นไหมท่านดูเนี่ย เนี่ยดูเส้นเนี่ยฮะดูเส้นเนี่ย ยันเป็นร้อยสิบสองยันขึ้นไปแล้วเส้นเส้นตารางไขว้เนี่ยท่านดูมีเส้นหมดเลยท่านดูเนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็มีเส้นท่านดูดีๆนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ยมีเส้นเนี่ยวิ่งมาเนี่ยเนี่ย มีเส้นวิ่งวิ่งลงมาทางนี้นะท่านดูนะฮะ ถ้าไม่สังเกตไม่เห็นท่าน นะให้ให้สังเกตนะจะมีเส้นวิ่งเต็มเลยท่าน เอาเป็นว่าท่านลองมองที่หน้านะจะมีเส้นกากบาท นะครับ หน้าอกก็มี <coughs> สวยมากท่าน นะท่านดูนะฮะ ท่านดูตามซอกสิครับ นะเราเรายกท่านมาเนี่ยนะยกยกวนท่านนะ วนท่านนะท่านดูนะฮะ นะครับ พยายามเรียนท่านนะเรียนท่านให้เข้าใจนะฮะ ให้ให้เข้าใจนะฮะแบบเราศึกษาพร้อมกันผมกับท่านนะฮะเห็นไปพร้อมกันเดี๋ยวนี้นะทุกสิ่งทุกอย่างครับ ไม่โกหกครับหลวงพ่อเงินบางคลานท่านศักดิ์สิทธิ์นะท่านดูหุ่นเนี่ย นะท่านดูหุ่นนะแล้วดูก็หด ท่านดูนะฮะแล้วเป็นเม็ดผงท่านดูนะเม็ดผงโลหะ นะท่านท่านดูนะฮะท่านดูทรวดทรงองค์เอวนะ เหมือนพระบูชานี่มาย่อเป็นองค์เล็กๆนะท่านดูนะนี่รอยรอยประกบนะฮะรอยประกบ นะไม่ได้เทช่อนะฮะรอยเทเป็นเบ้าเบ้าทีละองค์ทีละองค์นะไม่ได้เป็นช่อนะ เนี่ยท่านดูเดทีละองค์ท่านดูเนี่ย นะท่านดูฐานท่านเนี่ย ไม่ทราบท่านทำด้วยอะไรท่านดูนะฮะดูฐานฮะ นะท่านดูฐาน นะท่านดูฐานนะท่านดูฐานสวยมากเลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยท่านดูท่านดูความเก่าของของสีฐานเนี่ย ถ้าถ้าถ้าเกิดขึ้นที่ไหนนะเป็นร้อยปีขึ้นไปครับเนี่ยดูสีเนี่ย สีนี่อยู่อยู่ที่ที่แห่งหนใดนะฮะ อันนั้นเป็นร้อยปีนะสีเก่าท่านดูเนี่ย นะครับ ท่านดูดิครับ ของแท้ๆหาชมยากนะท่านนะ นะเนี่ยท่านดูเนี่ยของแท้ๆหาชมยากนะท่านสวยกริบเลยท่านดูเนี่ย สวยมากท่านดูนะฮะ ท่านดูนะฮะท่านถ้าดูผงโลหะนะวันนี้เราส่องเข้าไปแล้วนะฮะ สิบ เอ็กซ์ ท่านดูนะฮะ ท่านเห็นเม็ดไหมครับ จะเป็นเม็ดทั้งองค์เหมือนเม็ดสาคูทั้งองค์เป็นรูปหลวงพ่อเงินบางคลานนะถ้าลองนึกถึงเม็ดสาคูนะฮะแต่เขาจะเล็กกว่านั้นเยอะ เขาจะเป็นเม็ดเม็ดเม็ด